อยู่ท่ามกลางคนที่มีเป็นล้าน แต่ทำให้หัวใจฉันเหมือนกับอ้างว้าง เหมือนโลกรอบตัวที่มันวุ่นวายกำลัง ค่อยๆหายไป ก็รักที่ฉันเคยพาเธอไปตอนนั้น ตอนนี้ไม่มีใครมีเพียงแค่ตัวฉัน อยู่กับการที่มันเลี่ยมเป็นบางมันทำให้ฉัน นั้นคิดถึงเธอ บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใคร อยู่ภายในใจอยู่ในใจ ยังจดจำทุกเรื่องราวภาพนั้นยังคงเป็นเธอ ที่ฉันคงไม่ได้เจอไม่มีทางอีกแล้ว